ไม่ให้เธอ โอเคครับคู่เก่าเวลาใหม่ โดนสิครับเราเนี่ยเออไม่เป็นไรครับยอม อุ้ยขึ้นไม่ได้ขอโทษกดผิด เกมเริ่มขึ้นครับ ไม่รู้ฮันเตอร์เกิดหลังเราหรือเปล่านะครับ จุดเกิดเขาอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ เพื่อนเปิดกล่องเราซ่อมไปงั้นนะ โอ้ The Ripper ซะด้วย น้องไปครับไปที่อื่นเลย ฮันเตอร์เห็นแล้วครับ ช่วยยังไงเขาก็ไม่สนใจเรา เขาหลงครับเขาหลงเล็กน้อยเล็กน้อย โอ้ย ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบตัวให้ดีครับ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบตัวให้ดีครับ วิ่งซะจนเขางงอ่ะ คุณพี่จะไปทางไหนอะไรเงี้ย ความเร็วก่อนครับผม เอาตัวรอดก่อนเราอาจจะได้จุกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดก่อนไม่มีตังค์ซื้อเข็มเผื่อได้เข็มกับเขาบ้าง บอกไปแล้วนะว่าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย น้ำหอมนะครับ เดี๋ยวขอไปซ่อมมอตังก่อนครับ ตอนนี้เราช่วยใครไม่ได้นะครับ บอกก่อน ฮันเตอร์จะมาทางนี้ป่ะเนี่ย เพื่อนนั่งเก้าอี้ด้วย โอ้ลูกคริกเก็ตเรายังอยู่อะ สี่เครื่องครับ สี่เครื่อง ไปสิครับผม ฮันเตอร์รักด้วยอะเราอะ นั่นไง น้องอันนั้นด้วย เห็นเรานี่คือวิ่งหาเลยนั่นน่ะ อุ้ย The Ripper The Ripper ครับ ตังค์ไม่พอครับผม ไม่ทำอะไรแล้วเรา ตังค์ก็ไม่มี บล็อกไปหนึ่งที <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้ จะได้แค่นี้แหละ ยุขึ้นซะด้วยนะเราอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแลตัวเองแป๊บนึงครับ เข็มเข็มเข็ม คือเราไม่มีตังค์ซื้อเหล้านะครับ ซื้อก็ได้อย่างมากก็ได้แค่อันเดียว มีใครช่วยเพื่อนได้ไหม น้องบินครับ สองเครื่องครับตอนนี้ ตั้งใจถอดรหัสครับ มา ต่อไปเราไปป่วนฮันได้แล้วครับผม โอ้ต้นเกมโลกนิดนึง ใครซ่อมอยู่ขอเสียง ขอเสียงหน่อย ทางลับอยู่กลางแมปนะครับ อ้าวใช้ตัวทองไปแล้วซะงั้น โอ้ตกตกใจหมด ตึบปับ ไม่ให้เธอ โอเคครับคู่เก่าเวลาใหม่ โดนสิครับเราเนี่ยเออไม่เป็นไรครับยอม อุ้ยขึ้นไม่ได้ขอโทษกดผิด โอ้โหลูกคริกเก็ตเรา หล่นพื้นเพียบเลยครับ อีกแล้วกลับมาอีกแล้วเรา <laughs> อ่ะวิกฤตอีกแล้ววิกฤตอีกแล้ว เก็บลูกคริกเก็ตกันหนึ่งอันครับตอนนี้ อยู่ไหนอะ เราไปตรงโน้นไม่ได้ครับ ทางลับอยู่ตรงนี้ ปืน อ้าว อ้าวอะไรของเขาเนี่ยเขาปิงเหรอ ไม่รู้ครับปิงไม่ปิงไม่รู้ไปช่วยเพื่อนกัน ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว ยังโดนตีได้อีกหนึ่งทีนะครับเราให้ตีทีนึงอ่ะ ขอบคุณครับ เพื่อนช่วยเพื่อนน่าจะออกได้แล้วนะครับถ้างั้นขออนุญาตออกครับผม เมื่อกี้ที่เราไม่ออกอ่ะคือเราเห็นเพื่อนนั่งเก้าอี้อยู่มุมนู้นนะครับเราก็แค่อยากจะช่วยเพื่อนนะครับ